ครับขนมปังห่อชีสปูอัดครับวันนี้เราพาเด็กๆทำกินกันครับชีสยืด
ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบนะครับจะมีขนมปังมีชีสมีปูอัดนะครับผม ไม้จิ้มฟันด้วย อันดับแรกเราก็ฉีกปูอัดให้เป็นเส้นเล็กๆนะครับเพื่อจะได้ก้อนไม่ใหญ่หรือใครขี้เกียจก็ใส่เป็นก้อนใหญ่ๆได้เลยนะครับ มาขั้นตอนการทำกันเลยนะครับผมอันดับแรกเราก็นวดแป้งให้แบนนะครับผมแล้วก็ใส่ชีสโรยลงไปแล้วก็ตามด้วยปูอัดแล้วก็พันนะครับม้วนเป็นกลมๆแล้วก็ไม้จิ้มฟันจิ้มไว้ครับผม นี่ครับมาดูอีกทีนึง รีดให้แบนๆนะครับผมใส่ชีสเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ปูอัดแล้วก็ม้วนครับผมเสียบไม้จิ้มฟันเสียบไม้จิ้มฟันต่อไปก็เอาเครื่องนะครับ เตาอบนะครับผมหรือหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะครับ อันนี้เราเข้า ที่250องศา15นาทีนะครับ ร้อนและกรอบแล้วนะครับผมกำลังจะไหม้ ก็ยกออกมาเสิร์ฟกันได้เลยนะครับ ร้อนๆเลย เรียบร้อยครับนี่คือเสร็จแล้ว ครับตัดให้ดูนะครับผม ข้างในปูอัดด้วยชีสด้วยนะครับผม ฟุบ ครับ
เหลือเหรอ เอาเหลือเหรอ
จัดการให้เด็กๆจัดการนะครับ ครับ
หัก
หักม้วนๆคนละคำสองคำครับอาหารง่ายๆสำหรับเด็ก ปูอัดนี่ชีสยืดปูอัดก้อนโตๆหรือไม่ปูอัดฝอยก็ได้
อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง YouTube TikTok Instagram และ Facebook นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ